มาต่อกันตอนที่ 13 เงาจันทร์สลับร่าง Moon River เนื้อเรื่องก็เดินทางมาถึง2ตอนสุดท้าย เรื่องราวก็ได้เล่าย้อนกลับไปในอดีตเมื่อหลายสิบปีก่อน ในตอนที่คิมฮันชอน หรือว่าเสนาบดีคิมยังเป็นวัยหนุ่ม ในตอนนั้นเขาพุ่งตัวเข้าไปช่วยเหลือคุณหนูจีฮเย หรือว่าอดีตพระมเหสีจางจองของเรานั่นเอง ซึ่งในวันนั้นตัวของคุณหนูจีฮเยก็กำลังถูกรังแกโดยตาแก่หื่นกาม และตัวของคิมฮันชอน หรือว่าเสนาบดีคิมก็เข้าไปสู้กับพวกมันจนได้แผลที่หน้ามา และก่อนที่ตัวเสนาบดีคิมกำลังจะเพลี่ยงพล้ำก็มีใต้เท้าฮอเข้ามาช่วยเหลือทั้งสองคนเอาไว้ จนพวกแก๊งอันธพาลเผ่นแนบออกไปทันที ในวันนั้นตัวของเสนาบดีคิมมองหน้าคุณหนูแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าเมื่อใดที่ตัวเขาสอบได้เป็นขุนนางทหารเมื่อไหร่ และก็แข็งแกร่งมากพอที่จะปกป้องตัวของนางได้ เขาจะมาขอนางเป็นคู่ครองของเขา และเมื่อเวลาผ่านไป ตัวของเสนาบดีคิมสอบติดเป็นขุนนางทหารตามที่เคยสัญญาไว้กับคุณหนู และตั้งใจที่จะไปซื้อปิ่นปักผมอันล้ำค่าเพื่อไปขอนางแต่งงาน แต่ทว่าเงินของเสนาบดีคิมก็มีไม่พอ จึงทำได้เพียงซื้อโบผูกผมไปให้ แต่คุณหนูจีฮเยเมื่อเปิดกล่องดูแล้วเห็นโบผูกผม จึงทำหน้าเป็นหมาหงอยไปเลยจ้า เพราะคิดว่าผู้ชายจะเอาปิ่นปักผมมาขอแต่งงาน แถมอีกไม่นานเร็วๆนี้จะมีราชโองการประกาศห้ามแต่งงานออกมา เพราะในวังหลวงกำลังจะมีการคัดเลือกพระมเหสีให้กับพระราชา หลังจากนั้นไม่นาน ความเก่งกาจของเสนาบดีคิมก็ด้านไปเข้าตาพระราชาองค์ก่อน เพราะด้วยความเก่งกาจของเสนาบดีคิม ทั้งคู่จึงกลายเป็นสหายกับพระราชาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตัวของพระราชามอบดาบเล่มสำคัญให้เป็นของขวัญกับเสนาบดีคิม หลังจากนั้น ตัวของเสนาบดีคิมก็ได้มีโอกาสที่จะอารักขาพระราชาจากพวกแก๊งอันธพาลเขาสู้กับคนนับสิบ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นการสู้ที่สบายๆมากๆ เพราะว่าเสนาบดีคิมในตอนนี้เก่งกาจเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่พระราชาด้านเดินอยู่ดีๆขาพลิกซะได้ จนได้รับบาดเจ็บ ด้วยความที่มันดึกแล้ว ตัวของเสนาบดีคิมจึงพาพระราชากลับไปพักที่บ้านของเขา และก็ให้คุณหนูจีฮเยมาคอยทำแผลแล้วก็ดูแลขาให้พระราชา ในวันนั้น พระราชาที่เห็นหน้าของคุณหนูจีฮเย และเกิดปิ๊งปังนางขึ้นมา และหลังจากนั้นพระราชาก็มอบเรือนกระจกสุดหรูให้เป็นของขวัญกับคุณหนูจีฮเย ซึ่งตอนนั้นคุณหนูของเราก็กำลังรักกันกับเสนาบดีคิมอยู่ แต่ด้วยความที่นางพูดอะไรไม่ได้ จึงทำได้เพียงแค่เดินหนีออกมาจากเรือนกระจก ส่วนตัวของพระราชาก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่า ตัวของคุณหนูจีฮเย นางชอบคอกับเสนาบดีคิมอยู่ พระราชาจึงพูดเปิดอกกับเสนาบดีคิมไปเลยว่า ตัวของเสนาบดีคิมอยากที่จะปกป้องคุณหนูจีฮเยใช่ไหม แต่ตัวของเขาเป็นถึงกษัตริย์ ย่อมปกป้องนางได้ดีกว่าเสนาบดีคิมเป็นร้อยเท่าพันเท่า ในตอนนั้นตัวของเสนาบดีคิมทำได้เพียงแค่ก้มหน้ารับชะตากรรมต่อไป ส่วนทางด้านคุณหนูจีฮเย ก็ได้รับตำแหน่งเป็นพระมเหสีจางจอง และก็ได้ให้กำเนิดลูกชายแก่พระราชา ต่อมาไม่นาน ตัวของพระพันปีหลวงก็ใส่ร้ายพระมเหสีจางจองว่านางลอบคบชู้ ซึ่งตอนนั้นพระราชาของเราก็เป็นคนขี้ขลาด ยอมเสียสละแม้กระทั่งพระมเหสีที่ตนรัก เพื่อที่จะรักษาอำนาจทางวังหลวงเอาไว้ และก็สั่งให้คิมฮันชอน หรือว่าเสนาบดีคิม นำยาพิษนี้ไปให้นางกินด้วยตัวเอง และในคืนนั้น ตัวของเสนาบดีคิมเข้าไปที่ตำหนักของพระมเหสี และก็คุกเข่าขอร้องนาง ให้หนีออกจากวังหลวงไปด้วยกัน เขาจะเป็นคนดูแลนางเอง แต่ตัวของพระมเหสีจางจองก็ปฏิเสธ เพราะเป็นห่วงสถานะขององค์ชายใหญ่ ซึ่งตอนนั้นตัวของพระมเหสีบอกว่า ถ้าหากตัวนางหนีไป ก็เท่ากับว่าตัวของนางเป็นคนทำผิดแบบนั้นจริงๆ และองค์ชายใหญ่ก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นลูกของหญิงแพทย์สยา ตัวของพระมเหสีจางจองจึงยอมรับโทษโดยการถูกยาพิษพระราชทาน ในวันนั้นตัวของเสนาบดีคิมนำยาพิษไปมอบให้กับพระมเหสีจางจองด้วยตัวเอง แต่เบื้องหลังความจริงนั้น ตัวของเสนาบดีคิมได้ผสมตัวยาชนิดหนึ่งเข้าไปในยาพิษพระราชทานของพระมเหสีจางจอง ซึ่งตัวยาชนิดนี้มันจะออกฤทธิ์เป็นการสกัดกั้นไม่ให้พิษกระจายเข้าไปยังส่วนต่างๆของร่างกายพระมเหสีจางจอง และหลังจากนั้นตัวของเสนาบดีคิมก็สั่งให้ซังกุงปกครองนำยาถอนพิษมาป้อนให้กับพระมเหสีจางจอง และหลังจากนั้นก็สลับศพปลอมมาสวมรอยเป็นพระมเหสีจางจอง และก็พาตัวของพระมเหสีจางจองไปหลบซ่อนตัว หลังจากนั้นเสนาบดีคิมก็มาเข้าเฝ้าพระราชา แต่คำพูดของพระราชามันด้านไปแทงใจดำของเสนาบดีคิม นั่นก็คือเสียพระมเหสีไปเพียงแค่คนเดียว แต่กลับรักษาบัลลังก์และก็อย่างอื่นไว้ได้อีกมากมาย นั่นก็นับว่าคุ้มค่าแล้ว และนั่นคือไฟที่จุดประกายความแค้นของเสนาบดีคิมนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันอีกครั้ง ตัวของนางเอกที่ได้อยู่ในร่างของพระเอก ได้เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวจากเหตุการณ์ในอดีตเมื่อ 6 ปีก่อน ตัวของนางเอกได้พบกับหญิงลึกลับที่นำจดหมายฉบับหนึ่งมามอบให้กับนาง แถมยังขอร้องให้นางเอกพาตัวของนางเข้าไปในวังอีกด้วย นางเอกมั่นใจเลยว่าคนคนนั้นต้องคืออดีตพระมเหสี และตัวของนางต้องมีหลักฐานสำคัญ อย่างเช่น จดหมายลับที่พระราชาเขียนให้กับเสนาบดีคิมไป ในวังหลวงบรรยากาศตึงเครียดอยู่ทุกขณะ ตัวของเสนาบดีคิมนำจดหมายแจ้งฤกษ์อภิเษกสมรสระหว่างตัวของคุณหนูคิมและก็องค์รัชทายาทมามอบให้กับพระราชา พร้อมกับบอกอีกว่าอีก2วันข้างหน้าจะเป็นพิธีอภิเษกสมรส ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตัวขององค์ชายใหญ่พระเอกแล้วก็องครักษ์อาจจะกลับมาไม่ทัน เพราะพวกเขาต้องใช้เวลาถึง3วันจากจดหมายที่นางเอกได้รับแจ้ง และหลังจากนั้นตัวของเสนาบดีคิมก็ยังอยากที่จะไปเข้าเฝ้าองค์รัชทายาทของเรา ซึ่งตอนนั้นนางเอกของเราอยู่ในร่างขององค์รัชทายาท ก็ได้รู้ว่าอีก2วันจะถึงพิธีอภิเษกสมรสระหว่างตัวของพระเอกและก็คุณหนูคิม แต่ตัวของเสนาบดีคิมก็ยังสงสัยว่าทำไมองค์รัชทายาทของเราถึงมีท่าทีนิ่งเฉยไม่เป็นเดือดเป็นร้อน หลังจากที่ถูกจับแยกกับพระชายาผู้เป็นที่รัก ตัวเสนาบดีคิมจึงแอบถามแบบโยนหินถามทางไปว่า การที่ตัวขององค์รัชทายาทได้คนรักเก่าอย่างพระชายาคืนมาแล้ว แถมตอนนี้นางก็ยังมีชีวิตอยู่ ทำไมตัวขององค์รัชทายาทถึงไม่วางมือกับเรื่องการแก้แค้นสักที ตัดภาพกลับมาที่ทางด้านพระเอกของเรา ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ในร่างของนางเอก และกำลังมุ่งหน้าไปยังภูเขากำอัก พร้อมกับองค์ชายใหญ่ และก็องครักษ์ เพื่อที่จะค้นหาความจริง เรื่องของจดหมายลับของพระราชา และในที่สุดทั้ง3คนก็ได้เดินทางเข้าไปในป่า และก็ได้พบเข้ากับฐานทัพลับของพวกกลุ่มนักฆ่าไร้นาม ที่เป็นซ่องสุมกำลังพลของเสนาบดีคิม ทั้ง3คนตัดสินใจปลอมตัวเข้าไปในค่าย ตัดภาพกลับมาที่ทางด้านวังหลวงของเราอีกครั้ง ตัวของพระพันปีหลวงก็ได้มาหาองค์รัชทายาท ซึ่งตอนนั้นนางเอกได้อยู่ในร่างของพระเอก ตัวของพระพันปีหลวงได้สารภาพความจริงทั้งน้ำตาว่าโศกนาฏกรรมในปีคเยซา สืบเนื่องมาจากตัวของนางเองที่เป็นต้นเหตุ ตัวของพระพันปีพูดออกมาว่า ความผิดของเสนาบดีคิมไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้น แต่ความผิดของข้าหนักหนายิ่งกว่า พระพันปีเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ตัวของพระพันปียอมรับว่า ตัวของนางคือคนที่ใส่ร้ายพระมเหสีจางจอง ว่าตัวของนางแอบลักลอบคบชู้ และตัวของพระมเหสีจางจองจึงถูกลงโทษด้วยการให้ดื่มยาพิษพระราชทาน และด้วยความรู้สึกผิดของพระพันปีหลวง จึงอาสาที่จะช่วยเหลือองค์รัชทายาท มีอะไรให้นางช่วยก็สามารถบอกมาได้เลย ในตอนนั้นนางเอกจึงขอดูรูปวาดของพระมเหสีจางจอง เมื่อนางเอกได้เห็นหน้าของพระมเหสี หัวใจแทบหยุดเต้น เพราะว่านางนั้นหน้าเหมือนกับหญิงลึกลับที่นางเอกเคยเห็นบนภูเขากำอักเมื่อ6ปีก่อนไม่มีผิดเพี้ยนเลย ตัดภาพกลับมาที่บนภูเขากำอักอีกครั้ง ณ ค่ายของกลุ่มพวกนักฆ่าไร้นาม ในตอนนั้นพระเอก องครักษ์ และก็องค์ชายใหญ่ ก็ได้รอบเข้ามาด้านในจนสำเร็จ และก็ได้สำรวจไปจนรอบ และก็ได้เห็นภาพบาดตาบาดใจ นั่นก็คือตอนที่เสนาบดีคิมกำลังอยู่กับพระมเหสีจังจอง ทันทีที่องค์ชายใหญ่ได้เห็นใบหน้าของหญิงคนนี้ เขารู้เลยในทันทีว่าผู้หญิงคนนี้คือแม่ของเขา ซึ่งตัวเขาเองก็คิดว่าตายไปแล้ว แต่ทว่าก่อนที่ทั้งสามคนจะได้ทำอะไรไปมากกว่านั้น ด็อกชุน หรือว่าไอ้หน้ากากโชแลงที่ทั้งสามคนกำลังตามหาตัวอยู่ มันก็เข้ามาพร้อมกับดาบที่จ่อไว้ที่คอขององครักษ์ พระเอกที่อยู่ในร่างของนางเอก หยิบจดหมายออกมา พร้อมกับบอกว่า นี่คือจดหมายจากคุณหนูคิมที่ส่งมาให้ตัวของนาง และเมื่อดอกชุนได้อ่านจดหมายจากคุณหนูคิมจึงรู้ว่า ตัวแม่ของนางที่ก่อนหน้านี้ถูกเสนาบดีคิมจับตัวเอาไว้ ได้ตายจากไปตั้งแต่เมื่อ3 ปีที่แล้ว คุณหนูคิม สั่งให้ดอกชุนรีบหนีไปให้ไกลจากพ่อผู้โหดเหี้ยมของนาง แต่ดอกชุนตัดสินใจที่จะทรยศเสนาบดีคิม และก็เปิดเผยแผนการของเขาว่า ในคืนนี้กลุ่มพวกนักฆ่าไร้นาม มันจะมุ่งตรงเข้าสู่ฮันยาง เพื่อที่จะปิดฉากทุกอย่าง เพราะว่าอีก2 วันข้างหน้าจะถึงงานพิธีอภิเษกสมรสระหว่างตัวขององค์รัชทายาทตัวของพระเอกที่อยู่ในร่างของนางเอกในตอนนั้น จึงวางแผนการเอาไว้ว่า ถ้าหากพวกเขาเจอจดหมายลับที่พระราชาเขียนขึ้นมาแล้วก็ ให้องค์ชายใหญ่ รีบนำจดหมายลับฉบับนั้นกลับเข้าไปในวังหลวงทันที ส่วนองครักษ์ก็ให้รีบไปขอกำลังเสริม ส่วนตัวของพระเอกก็จะพาพระมเหสีจางจองไปซ่อนที่กระท่อมบนภูเขาบุญกกในระหว่างที่รอกำลังคนมาช่วยเหลือ ซึ่งในตอนนั้นพระเอกรู้แล้วว่า ตัวของจดหมายลับจะต้องซ่อนอยู่กับตัวของพระมเหสีจางจองแน่ๆ ในขณะเดียวกันก็มีคนเปิดประตูออกมา ซึ่งนั่นก็คือพ่อแม่และก็อาหญิงพักที่ได้ถามความจริงจากตัวของขันทีว่าลูกสาวของพวกเขาอยู่ที่ไหน และขันทีก็ยอมเปิดเผยความจริง ส่วนทางด้านอาหญิงพักโดยความสัญชาตญาณของนางเฉียบแหลม มองปาดเดียวก็รู้เลยว่า ดันคนที่อยู่ตรงหน้า นั่นคือองค์รัชทายาท หลังจากนั้นทั้งสองคนเลยมาคุยกันสองคน องค์รัชทายาทหรือว่าพระเอกของเราก็ยอมรับความจริง เรื่องที่ครั้งนี้ทั้งสองคนสลับร่างกัน เป็นการตั้งใจ และก็บอกอีกว่าที่เขาต้องสลับร่างให้ดันไปอยู่ในร่างขององค์รัชทายาทก็เพื่อความปลอดภัยของตัวนางเอง เพราะว่าอยู่ในวังหลวงไม่มีใครสามารถทำอะไรองค์รัชทายาทได้อยู่แล้ว ส่วนตัวของพระเอกที่อยู่ในร่างของดันก็จะเผชิญหน้ากับความตาย ส่วนอาหญิงพักที่ได้รู้ว่าตัวของนางเอกก็ต้องการที่จะแก้แค้นเสนาบดีคิม จึงรับปากที่จะช่วยเหลือทั้งสองคนด้วยอีกแรง ตัดภาพกลับมาที่ทางด้านวังหลวง นางเอกที่อยู่ในร่างของพระเอกก็ไม่ยอมที่จะอยู่เฉยๆ แอบส่งจดหมายให้กับขันทีเพื่อที่จะเตรียมการไปพบกับคุณหนูคิม และในคืนนั้นนางเอกจึงปลอมตัวเป็นขันทีออกไปจากตำหนัก และในคืนเดียวกันที่ค่ายบนภูเขาของกลุ่มพวกนักฆ่าไร้นาม พระเอก องค์ชายใหญ่ องครักษ์ และก็ดอกชุน ได้แอบเข้ามาที่ค่ายนี้อย่างเงียบๆ เพื่อที่จะมาพาตัวของพระมเหสีจางจอง และก็ตามหาจดหมายลับ หลังจากที่เปิดประตูเข้ามา ภาพที่ได้เห็นต่อหน้าก็คือ พระมเหสีจางจอง นั่งเหม่อลอย กอดหมอน และเข้าใจว่าหมอนนั้นคือลูกของนาง ตัวขององค์ชายใหญ่ที่ได้เห็นสภาพของผู้ที่เป็นแม่ ถึงกับใจสลาย พร้อมกับร้องไห้ออกมา และกุมมือของผู้ที่เป็นแม่ไว้ และก็เรียกสตินาง แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ ตัวของพระมเหสีจางจองจะไม่ได้สติ และก็ยังสติไม่สมประกอบเท่าไหร่ และในที่สุด นางก็ได้จ้องมองหน้าขององค์ชายใหญ่ดีๆ และก็จำได้ว่า นั่นคือลูกชายของนาง ฉากนี้คือซึ้งกินใจมาก ส่วนพระเอกของเราก็ไม่รอช้า หลังจากที่พระมเหสีได้สติ จึงรีบถามว่าจดหมายลับของพระราชาอยู่ที่ไหน และก็รีบค้นห้องทันที และในที่สุดพระเอกของเราก็พบจดหมายลับที่ตามหา จึงรีบยื่นจดหมายนั้นให้กับองค์ชายใหญ่ และก็บอกว่าให้รีบกลับเข้าไปในวังหลวงด่วนทันที และหลังจากนั้นพวกนักฆ่าไร้นาม มันก็รู้ว่ามีคนบุกเข้ามาในค่าย และก็กำลังมุ่งตรงมาทางทั้งสี่คน ทุกคนจึงรีบหนีออกมาจากค่าย พระเอกสั่งให้องค์ชายใหญ่ องครักษ์และดอกชุน ยันตรงนี้เอาไว้ก่อน ส่วนตัวของเขาจะพาพระมเหสีหนีไปที่ท่าเรือ เพราะตอนนี้มีครอบครัวของนางเอกรออยู่ และหลังจากนั้นพระเอกก็รีบพาตัวพระมเหสีรีบวิ่งหนีมาทันที ตัดภาพกลับมาที่ทางด้านวังหลวงอีกครั้ง ในตอนนี้นางเอกที่อยู่ในร่างของพระเอกก็ปลอมตัวเป็นขันทีหนีออกมาจากตำหนักบูรพา เพื่อที่จะแอบไปพบกับคุณหนูคิมอย่างลับๆ ในระหว่างที่นางเอกกำลังกระโดดข้ามกำแพง ตัวของนางก็ดันพลาดล้ม และมือก็ไปกระแทกกับหิน และก็ได้รับบาดเจ็บ ตัวของนางเอกได้บอกกับคุณหนูคิมไปว่า ตอนนี้องค์ชายใหญ่ได้ไปที่ภูเขากำอัก เพื่อที่จะไปตามหาจดหมายลับของพระราชา หลังจากนั้นจะกลับมาพร้อมกับหลักฐานเด็ด และก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ถ้าหากถึงวันแต่งงาน แล้วองค์ชายใหญ่ยังไม่กลับมา ตัวของนางเอกวางแผนเอาไว้ว่า ตัวของนางจะใช้มีดจี้เข้าไปที่คอของเสนาบดีคิม และก็ต้องเน้นไปที่จุดตายด้วย เพื่อที่จะถ่วงเวลาเอาไว้ เล่นเอาซะคุณหนูคิมถึงกับหน้าเหวอไปเลย และแล้ววันอภิเษกสมรสก็มาถึงเข้าจนได้ บรรยากาศเป็นไปด้วยความกดดันอย่างสุดขีด นางเอกที่อยู่ในร่างของพระเอกจำใจต้องเข้าพิธีอภิเษกสมรสแบบลุ้นๆว่าตัวของพระเอกจะกลับมาทันพร้อมกับหลักฐานเด็ดหรือเปล่า ซึ่งตอนนั้นนางเอกที่อยู่ในร่างของพระเอกก็ได้แห่เกี้ยวไปรับเจ้าสาวถึงที่บ้าน และก็กำลังที่จะกลับเข้ามาในวังหลวง ซึ่งตอนนั้นนางเอกต้องทำพิธีล้างมืออยู่ที่หน้าประตูวัง และในจังหวะนั้นนั่นเอง นางเอกจุ่มมือที่มีแผลลงไปในน้ำ และก็มีแสงสว่างวาบออกมา จนทำให้ตัวนางเอกและก็พระเอกหมดสติไป และในที่สุดทั้งสองคนก็ได้สลับร่างกันกลับคืน ซึ่งคนที่อยู่ในงานอภิเษกสมรส นั่นก็คือองค์รัชทายาทตัวจริงของเรา ที่ฟื้นขึ้นมา และก็ยังยิ้มมุมปากแบบผู้ชนะ ส่วนทางด้านพระมเหสีจางจอง ก็เดินตรงดิ่ง มุ่งหน้ามาที่วังหลวง ตัดภาพกลับมาที่ทางงานอภิเษกสมรสอีกครั้ง ตอนนั้นตัวของเสนาบดีคิม ก็ยังยืนมึนๆงงๆในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าตัวขององค์รัชทายาทหลังจากที่เป็นลมฟุบล้มลงไป และก็ได้ตื่นขึ้นมา ตอนนั้นตัวขององค์รัชทายาทมีท่าทีแปลกๆ และเหตุการณ์ในตอนนั้น ตัวของพระเอกก็ประกาศออกมาเสียงดังฟังชัดต่อหน้าทุกคนว่า ทหารจับกุมกบฏเสนาบดีคิมฮันชอนเดี๋ยวนี้ และเนื้อหาซีรีส์ในตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบ และอยากรับฟังตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ JJSeriess ด้วยนะคะ